สวัสดีครับวันนี้ก็ มากับทีมงานติดตามคนนี้ครับอีกสุดหนึ่งครับสุดหน่อยสุดนี่ อ่ามาใส่มาใส่แง่วันนี้มาใส่แง่ครับนี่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 ทีมงานติดตามคนนี้อีกสุดหนึ่งครับเลย นี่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 พ่อมันนี่นี่พ่อมัน พ่อมัน แค่ยาวนี่ มาเบิ่งไงไปนี่นี่ครับใส่ไปแล้วอันหนึ่ง
โทรศัพท์รุ่นหยังมันนี่คือกล่องสัตว์แท้
นี่อยู่นี่นี่ครับนี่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 อันหนึ่งครับไปไปใส่ต่ออีกอันหนึ่งครับ นี่ครับ ใส่บ่วงแง่นะครับได้ใส่บ่วงแง่ใส่บ่วงแง่ ไปครับ ใส่แง่ครับมันนี่วันไหนไปใส่ใส่แง่ไปน้ำทางนี่ครับใส่แง่ ไป สิได้จักตัวผมใส่ไปแล้วสอง ไป โบหลาดมาเดินไป ไปไปไป ครับ ทีมงานติดตามคนนี้ ล่วงหนามากนะครับนี่นี่พออีกแล้วครับคู่นึง นี่ครับเครื่องบ่วงเครื่องบ่วงเครื่องอะไรเนี่ย มาสภาพมาเบิ้งสภาพมาเบิ้ง โอ้ตัวใหญ่แห้งโอ้ คือว่าจับเอารถ รัดสุรัดทั้งนั้นนี่ล่ะ มันบ่เขาหูครับมันบ่ทันเขาหู เขาเลยเว้ย เขาใส่ล่ะ ใส่ล่ะโอ้ยเบิ่งเบิ่งเสียเบิ่งเสียเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่เห็นบ่
บ่เห็น
นี่นี่นี่คุณมือเห็นมั้ยนี่ นี่ปื้ดตกยังครับนี่
อืม
อันนี้เขาเอิ้นแง่นะครับเด้อแง่ นี่ครับเดี๋ยวผมไล่จับมันก่อน อยู่หันอยู่หันแล้วพ่อ ไล่นะครับไล่ไล่ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาใหม่ไอ้นี่ผมนี่ไล่มัน ไปแล้วสู้อยู่นิ่งๆสู้นิ่งๆให้มันออกกลางกันนะ เออเออโอ้ยน้ำเลย เดี๋ยวมึงมางี้ที่มันเสือลงหัวให้มันออกกลางกันนะให้เด็กหน่อยไล่เลย นี่นี่เออ บ่ออกเว้ย โอ้ยมีนางกระติกเช็ดเลย เฮ้ยเด็กหน่อยยืนรัดดีๆถาคุบถาคุบ นะครับ จวดจวดหัวนี่ใส่ล่ะ เอาขิงก็ได้เว้ย ถือบ่ถือครับถือแต่มันบ่แห้ง ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ มันสิไปหูมันไหนหูนี่ใช่ โอ้ยถ้าเขาหูใหญ่ได้นี่เขาหูหนูได้ อุ้ยนี่ มึงเจอกู โอ้ยบ่ถือไก่เหี้ย ใช้มันจะใช้ปะนี่ โอ้นี่ โอ้ยเซ็ตอยู่ไก่ปะนี่เซ็ตเซ็ตอยู่ไก่แฮะ เอ๊บ พูดพูด สปีดแล้วคนละล็อก
ไปหันน่ะ
เฮ้ยยุ่งเอาเลยยุ่งเอาเลย พี่ตัวหนึ่ง พี่พี่ปู๊แต่พี่ยังไงแห้ง พี่ตัวหนึ่งลัดลัดทั้งคนลัดทั้งคนหนึ่ง สองตัวครับตัวหนึ่งยุ่งเอาสิเทียน ฮะ พี่พี่แบบนี้ เนี่ยนั่นหูลัดหูนี่ เออ อู้ผมจับกล่องอยู่ครับ นี่ผมจิวูตัวไปไง เดี๋ยวถือบ่วงแค่ใส่บ่วงแล้วผมจะเล่นเขาหูนะมี สนุกน่ารัก นี่แหละครับนี่สู้เมืองครั้งๆเนี่ย นี่ครับสู้ นี่เห็นว่าเห็นว่าเห็นว่านี่มาไล่แง่ครับมาไล่แง่ มาไล่แง่มาไล่แง่ ตัวครับตัวใส่แล้ววะ สูยับบอกจะหูเลยสู้เนี่ย ถ้าถึกแล้วสู้ถ้าเพิ่งกันเนี่ยกูจะไปถ่ายวิดีโอเด้อ มาเขาแท้ครับเขาหู้นี่แหละนี่ เอ็มออกเอา เอาวะ บ่ได้ปูเขาไถนาซื้อๆนี่ บ่ เอาวะ กูไล่ได้ป่ะนี่ มึงอยู่เว้ย ขี่ข้านแล่นขี่ข้านให้มึง เฮ้ย กูก็ลืม ซ่อม อันนี้แหละ คนละตัว นี่ ถือว่า พูดแค่แค่คุณ พี่พี่แล้วแล้วทั้งนั้นน่ะนี่นี่
แล้วเขาใหม่มาเห็น
เว้ยคนละตัว เย็บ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  กูเองกูเองโอ้ยตีไปเลยไปแล้วไปแล้ว
ดูดีดูดี นี่นะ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  นั่นไปแล้วไปหุ่นไปหุ่น
เฮ้ยไม่หัก
เวลาอยู่ไหนเนาะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย ยังยัง อยู่ในหันแหละ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผม stop ไปก่อนครับ ไล่ก่อน นี่ประสบผลสำเร็จแล้วครับ นี่มาแล้วมาแล้วตัวเมื่อกี้ครับนี่ เล่นเขาปลา โอเคครับใส่ถุงยาง
เอา
กับนี่ พันกล้องพันกล้องมึงกำคอมันสิเลียนออกกำคอกำแขนเลยเออ โอเคปล่อยปล่อยมึงอย่าดึงมันสิกัดมือกู เอากัน เออมัดมัดปากก็เลยนี่โอเคครับนี่ทีมงานติดตามขอแน่ รุ่นสองครับรุ่นแรกไปโรงเรียน ไปครับ ถือครับถือถือแล้วนี่ฝีมือต่างกันครับนี่นี่ถือของผมนี่นี่เห็นแต่หางแกนแลนนี่ครับนี่ นี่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 เดี๋ยวให้ ไอ้พันเสถียรเอาออกครับนี่นี่อ่าไม่อยากชิโม่ไม่อยากชิโม่
อู้ยยัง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 ไม่ได้จัดฉาก
โมเมนผมมึงเงินดึงเข้าไปในหูคนละตัว เออ เออโมหน่อยเอาใส่ไว้เอาหน่อยฮะ
จัดฉากดิ ไม่ได้จัดฉากได้ดิ
รุด ตรงมึง นี่ครับนี่ตัวใหญ่เฮ็ดตัวใหญ่มึงมึงมึงแกะแกะถุงถาเลยครับ เอาเว้ย
แกะทั้งขาดิ
นี่ลูกแกะถุงพอเป็นคนเอาเลยครับ ต้องคนกับที่ถือกิน เอาไว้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 
แกะถุง
เอาไว้เอาไว้ โอ้ยตัวใหญ่ครับนี่ตัวใหญ่ นี่ปกติได้นี่
อุ้ย
นี่วะ
ปวดตาย
มึงมาต้องหักขาเลยมาต้องหักขาเลยโซ่โซ่อย่าหักขาตัวนี้ก็บ่หักขา เออปลดปลดครับปลดปลดนี่นี่ครับตัวผมใส่ได้ตัวนี้นี่ผมใส่ไว้อยากสิคุยดอก
อืมไงเฮงไงเฮง
ฝีมือต่างกันเนาะฝีมือต่างกันเลยเห็นว่าหมอหน่อยยิ้มเลย
ไงประมาณทำตัวไหนเลย
อ่า อ่าครับ เรียบร้อยครับ
สอง
จักหน่อยก็ขี่รถไปยามตัวหุ่นได้เลยเด้อนี่
นับไม่ถึงเลย
ไปครับ เบิ่งอีกอันนึงก่อน อยู่ไหนล่ะใกล้ๆอีกด้วย เฮ้คิดดูเลยวะไป แล้วครับจวดแล้วครับนี่อู้ยมาครับ ที่เด็ดเลยครับก้อยแง่ก้อยแง่
อืมแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวสุ นี่ครับนี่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 
เผ็ด เผ็ดแซ่บ
จัดแล้วครับจัดละให้กูเบิ้งงามๆเออโซ่เบิ้งคำใหญ่แบบนิ้วดีดนิ้วจับๆเลย
อืม
เออ
อืมเดี๋ยวจะมือ
อ่า โอเค ฝากติดตามเนี่ยฝากเขาติดตามเนี่ย
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์
เออ เออกดแชร์กดแชร์เนี่ยกดแชร์ให้เนี่ย เอาตาตัวเบิ้งกดแชร์เนี่ยมึง <laughs> โอเคครับฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ